ว่าสิข้าใจความหมายของคําว่าทําใดเขาแห้งเลยนะถ้่บอฟั่งอยู่เรื่อยๆต้องอาศัยต้องอาศัยการไดยยินไเลยฟั่งอยู่เรื่อยๆแล้วก็เปรียบเทียบกับประสบการณ์จริงชีวิตจริงกับคําที่เพิ่นแสดงสิว่าสิข้าใจใดถึงแต่คําว่าท่านีับเพอแห้งคนระัท่านดับทูกกับท่านเพิ่มถูกสิกระั้นเท่านข้าใจนะตามพันธรรมดา คนเหตุยังก็แล้วแต่ต้องมีผลประโยชน์ต้องมีสิ่งสี่แหลกใดมากจังอยากเหตุนนะบันนี้เวลาเข้ามาท่านก็คือกันไป mm hmm. เลยท่านแล้วก็ต้องมีสิ่งแหลกก็คือว่าอธิษฐานข้อนั่นข้อนี้นั่นเองมนเลยเป็นการท่านเป็นการเพิ่มผูกบ่เป็นท่านตับผูก mm hmm. การท่านที่ถูกต้องในความหมายของพุทธศาสนาก็คือว่าท่านน่เพื่อการดับถุก mm hmm. การให้เป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดของมูมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายแล้วก็คำว่า,าการให้หรือบุญที่มันสิเกิดขึ้นบนแปว่าความสงบเย็นอันเกิดจากการให้น้อมซื้อเขามากข้างในข้างในคือหัดสละความยุดมันถือมันที่เคยมีหัตสละความหยุดมันถือมันเนี่ยตอนแรกมันก็ยุดมันถือมันกับวัตถุสิ่งของต่างๆเขา อาหารยารักษาโลขนมโฮมเดสที่อยู่อาศัยหรือวัตถุสิงต่างๆนันก็เป็นของกูของกูของกูงกไปเบิด์ตต่อมาหัดสระคําว่าของกูออกเฟื่อนน่น้อมเข้าสู่ภายในสิ่งที่หามาโดยความยากลําบากของตนแล้วก็เข้าใจว่าเป็นของตนอันหนึ่งสิก็สิถึงความรู้สึกทั้งในใน,ในการปล่อยว่างใดถึงกันว่าท่านนี่ก็ ถึงการดับทุกโดยพ่กเขาไปยึดในรูปร่างกายในเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณของเจ้าของใดโอ้อยาก <Okay. S 1> ถต่ว่ามีอาศัยการฟังการเสียสละเรื่อยๆ <Okay. S 1> เลยว่าถ้าท่านที่ทามปกติแล้วค้นสิขอท่านเพิ่มทุกคือท่านละอธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้สารพัด <c oughs> นีเ่เฮาถามมันตรงตามจิตเจตนาของคําสอนเพื่อนคือว่าท่านนี่เป็นการดับถูกแล้วก็ท่านนี่เป็นเครื่องประดับจิตเป็นเครื่องประดับจิตเพื่อให้เกิดปัจจัยในการปล่อยว่างคือพระนิพพานนั่นเองคนมันชินในการขอแล้วถ้าจะขอหางบ่แมแมนขอเรียกว่าอธิษฐานอาตั้งจิตแต่ว่าขอขอทานที่ข้าพระเจ้าเนี่ยจงเป็นปัจจัยข้าพระเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพานเถิดซะเออเอาหม่องมันดับน,นี่เอาหม่องมันดับ ทีนี่ข้าว่าศีลศีลกับเป็นท่านศีลกับเป็นจาคะยิ่งยิ่งก่าท่านวัตถุอีกเด้ท่านการข่าสัตว์ท่านการหลักทรัพย์ท่านการประพฤติพิษในการมท่านการโกหกทําให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินท่านการดูสุราเไม่ไล่เพื่อเหตุแห่งเจ้าของเป็นคนหน่อยเปียรเสียขาบ่มีสติพิษถูกบ่ได้รู้ละในขณะที่มันบ่มีสติแล้วก็อยากได้กันก็นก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 นได้อยากขา่สาสั์กัขา่ขาอยากแทะเล่มโล่งผู้ใดเหตุไป <c oughs> <c oughs> ตั้งแต่ท่านนี่เท่ากับทำความขอาใจกันพอสมควรแล้วมาเรื่องของศีลอีกศีลก็เป็นท่านชนิดที่ละเอียดขึ้นไปยิ่งกว่าท่านวัตถุอีกเป็นการสละการเบียดเบียนได้นั่นท่านการเบียดเบียนได้ฐานให้เขาเริ่มเสียสละด้วยการด้วยการให้วัตถุสิ่งของภายนอกแล้วเขาก็เริ่มการเสียสละไม่ความึดมันถือมันหรืออัตตาตัวตนต่างๆที่เขาจว่าจะของยิ่งง่ญ่กว่าสัตว ต่างๆหมดดำหมดแดงยุ่งงูมูมากาะไกลก็แล้วแต่จะเหาเห็นคุ้นขาระวังจะของเองกับป่าถนาสุขเพื่อกันสัตว์ต่างๆกับป่าถนาสุขเพื่อกันแต่เหาน้อมเขามาถึงตัวเองถึงผิดถึงขิงถึงจิตวิญญาของเจ้าของจริงๆในการที่นี่ศินมันกระสิเริ่มขึ้นมีการรักษาผู้อื่นก็คือการรักษาเจ้าของได้เฮาบ่ไปเบียดเบียนสัตว์เฮาบ่ไปเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นเฮาก็บบมีความกลวงเราร้อนในตัวเอง นะบอกไปหลักภัยกษัตริเฮากับบอมีความเดือดร้อนนะบอไปประพฤติผิดในกามบอกไปฉิดวะผู้ใดก็แล้วแต่นะบอบกินเหล้าเมายาสิก็เ,เกิดกายว่าเป็นการเสียสละในการคมเหงผู้อื่นหลักของผู้อื่นเลิกเกิดกายเป็นบาศินนั่นก็กลับมารักษาจากของเองเพราะเลืเอ่องบาศินนั่นแหละแต่กี่ศีลมันบ่ะท่านหนึ่งมีในบรญญัติดอก <c oughs> แต่ว่าอาการอาศัยการให้ท่าน,น,นก่อนเราเพิ่งจงคอยแสดงท่ามออกไป พุทธเจ้าคอยซึมซาบสิ่งเหล่านี้ต่อไปจึงว่าสิถึงความสระความเสียสระาภายนอกคือวัตถุสิ่งของภายในคือใจเนี่ยตั้งใจเริ่มเข้าใจท่านศีลภาวนากว่าสิมาถึงภาวนาเห็นบอกท่านศีลภาวนาว่าสิ่เหตุให้จิตตั้งมัน่นเข้าใจในธรรมแล้วก็เริ่มฝึกหัดปฏิบัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติแล้วกว่าสิผ่านอาการต่างๆของการปฏิบัติพ่อแห้งอยู่ผ่านอาการของคณิกะสมาธิอุปจระสมาธิอัปปนาสมาธิกว่าสิผ่านเขาถึงความสงบใดท่านก็เป็นปัจจัยให้เกิดความสงบศีนก็เป็นปใจใัจจัยเกิดความสงบแน่นมันคงยิ่งขึ้นภาวนายิง่งเห็นความสงบภายในภายในของจ้กของใดเลยคือใจคือความคิดนั่นเองกว่าสิถึงขั้นนี้กว่าสิเข้าใจคําว่า ความสงบอันเกิดจากตาความสงบอันเกิดจากหูจมูกลิ้นกายมันเกิดจากอย่างนี่ยชวนทั้งเอาท่านเขินกรทั้งเบดเลยท่านศีลเนีขมะภาวนากับม่นก็สิถึงคําว่าปัญญาอีกเพราะนเฮ้าลัดสันเอาเฮาบอกสันสันเอาว่าท่านศีลภาวนาและปัญญาก็สิถึงคําว่าปัญญาแปลปัญญานี่แม่นอย่างปัญญาคือการรู้เท่าทันสรรพสิ่งทุกอย่างนั่นแหละที่เฮ้าสมควน เฮ้าเห็นอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์อันนี้เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์อันนี้เป็นทุกข์ที่ดับไปนะก็จิถึงขันนี้ได้ <c oughs> สงบจากการคิดก็ต้องอาศัยการภาวนาแต่ว่าสงบจากปัญญาก็ต้องอาศัยการกระทบกระทั่งทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายเออบานีีอาจจะมีคําถามว่าคนตาบอดมันบ่มีตามันเห็นอะไดทสิสงบคนตาบอดก็ยังมีความรู้สึกั้นนี้ได้ นั่นเลยเอินว่าอนุสัยที่มันมีอยู่ในหันอยู่แล้วมหาตามีตามันก็มีความรู้สึกโมโหใดหลักใดเกลียดใดอ,อ,อาศัยเสียงั่งอาศัยสัมผัสั่งความรู้สึกนั่งตัวใจมันขึ้นมาใส่ความรู้สึกและกว่าห้าสิขเข,ข้าใจคําว่าดับถอ้พอ oh. แห้งดีแต่เขาบอกว่าฝึกท่านการเสียสละก่อนต้องมาฝึกท่านฝึกเอาให้ผู้อื่นโดยว่าต้องหวังสิ่งใดดๆที่แรกหวัง,งนะ <Okay. S 1> ที่แรก การท่านอีกอย่างก็แล้วแ, wa, แต่หรือการช่วยเหลือบคุคคลผู้อื่นสัตว์ก็ตามเออว่าต้องหวังยังจากย่างใดบกนะ่กว่าสิถึงคําว่าท่านโดยว่าต้องไปหวังยังใดดับทูกไปเลยเออท่านเพื่อเป็นปัจจัยผลิตภัณฑ์คือการดับถูกไปเลยศีลกับเป็นปัจจัยเพื่อผลิตภัณฑ์ดับถูกไปเลยภาวานาก็ือกันจนถึงขัน้นกว่าจิถึงคําว่าปัญญานี่พอแหงคําว่าปัญญาคือรอบลู้ในกองสังขารในรอบลู้แล้วก็ต้องลู้ท่านอีกเด้อเอออบลู้แล้ว ใน,นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงเป็นของประกอบปรุงแต่งกันขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วก็เสื่อมแล้วก็สลายดับไปแค่นั้นเอง <Yeah. S 1> ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นทั้งบดดับทั้งบดเพราะว่าที่เฮาเห็นเห็นอยู่คือเฮาเห็นคนตายแหะพวกนั้นจเ,เกิดแลด้กพวกนั้นกะตายแหละ <Yeah. S 1> ต้นไม้อู่ทุกเขาดับไปเฮาเขาแม้กระทั่งโลกนี่ก็ยังสิดับ <Yeah. S 1> แต่วว่าไปตามการเวลาอันยืดยาวมันทำอย่าด ความสงบอันเกิดจากตามันเป็นอย่างไรบ้างนีน่เบาถึงเรื่องปัญญาเดียวบ้ความสงบอันเกิดจากตาเกิดจากตาคือเห้าเห็นแล้วคือาต้องน้เของมาคิดคิดเป็นอย่างไรคิดให้มันไปได้ดังใจจาของเห็นสิ่งนัน้นสิ่งนี้แล้วก็คิดให้มันได้เปได้ดังใจจากของก็เกิดอัตาตาตัวตวนคือในยึดในทิฏฐิคือความคิดเห็นก่อนจาของว่าต้องเป็นดังนั้นถ้าเห้าบกคิดถ้าเห้าบ่คิด พะว่าห้าลู่ท่านแล้วเอิ่นว่าปัญญาเข้าลู่ว่าสุขสิญจยางเกิดดับทั้งบดบดสมควรสี่เขาไปยึดมันม่นถือมั่นบดสมควรสี่สิเขาไปยืนยันและตัดสินอย่างนั้นค<อ>ําว่าที่ถูประธานหรือทฐิความคิดเห็นกี่ับความเ็นใยันถูกละออกอัต,ตาวาัฏทุประธานกันละไปพร้อมกันศีรพุตุประธานกันละไปอีกการมุประธานกันละไปอีกเพราะว่าสิ่งใดทีด่ห้ายึดมัน่นในความยินดีชอบใจพอใจเฉพาะตนมันกระแค่ของเกิดดับ ขามันรูเท่าท่านตัวนี้แล้วมันกระโปรงแตงไปเท่านั้นแหละแต่ว่าเห็นได้ยินได้กินได้ลดได้สัมผัสแกล้วแต่ทูกอย่างได้รรมาล้มนี่บ่มีธรรมาล้มบ่มีแต่รรมล้วนๆรรมล้วนๆอันนี้จังอนาตาล้วนๆศุนญตาล้วนๆไปได้บ่แต่ว่ารูทุกสรรพสิ่งที่มันเกิดดับรูห่างเบาดึงเขามาเพื่อให้มันเปลยนไปได้ดั่งใจเฮา คือเฮาปล่อยเอิ้นอแบบปล่อยอหูได้ยินกันได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็สสางถ้าเฮาบ่าน้เข้ามาคิดให้มันเป็นไปได้ดังใจจากของมันกระดับแล้วนี่แหลอเอิ้นว่าสงบด้วยปัญญาสงบด้วยปัญญาจากตาหูจมกูกลิ้นกายคนหูหนวกบ่หูยินเห็นยังได๋มันทางนี้สัมผัสในความรู้สึกนั่นเองคนตาบอดบ่เห็นมันก็นสัมผัสใ้คือก้อ,อนอะภาษาถรำมันเป็นภาษาใจ แต่ว่าที่เพ็่นภาษาพูดภาษาเขียนก็เอาความจริงออกมาเบา,าเพื่อให้เกิดการอธิบายขยายความหรือความความใจสมอถ้ามันลงแล้ว <c oughs> ต,ตาหูจมูกลินกายใจที่เพิ่นเบาในอายตนะทั้งหลายโ <c oughs> ดยแล้วจะเป็นประตูทางเขา่าของความคิดทั้งเบิดส่วนมาคนคิดไปทางยึดมั่นถือมั่นในความอยากได้ดังใจลเลื่อนวัตถุปาทานให้เป็นไปนดังที่ตัวเองคิดถาว่าเป็นเด็กกับเป็นทุกใหล่ ทุกขบกัวามบวเทียงแทห่เนี่นอนทุกกัควกม้ดับทุกกัความเสื่อมสวมสลายออแล้วก็ยกตนขึ้นมาบ้างอัตตะวาทุกประทานยกตนขึ้นมาเนะยกตนขึ้นมาแล้วเอาตอนนี่แหละไปหาคมเออเอาศักดิ์ศรีเอายังต่างๆไปหาคมพรวาว่อยากให้มันได้ดังใจออแล้วก็ศีรพจนธทุกประทานเนี่ยเอาสิ่งที่ตะของเคยเหตุเคยกระทาม,มาไปเป็นเครื่องยืนยันตัดสินเขานั่นนีออการมุปาทานน่ะมันก็นล่มใจตัวเดียวเพื่อเก่าอยู่ นี่เป็นวิธีการทํางานสี่อันรวดเร็วของตัวใจของตัวจิตของตัววิญญาณแมนเบดนี่เป็นข้อหมายเดียวกันเนอเสือห้าสิเข้าใจข้างวัดทานเพื่อศีลเพื่อภาวนาเพื่อปัญญาเพื่อดับทุกข์ได้โอ้คอแห้งเลยดิพอแห้งอยู่าพ่าถ้าวมา,า,ามีศรัทธาเสือหมั่นอิรินี่อบอมแมนของง่ายที่สิเข้าใจได้ มัต้องมีความศรัทธามีความเสื่อมันเสื่อมันยังเสื่อมันแนวทางการดับถูกของเจ้าของเองได้ว่ามันไปให้เสื่อมันในบุคคลผู้นั้นแม้พระพุทธเจ้าก็ต้องเสื่อมแต่ว่าให้ทํำตามลองเบึงนั่นพระองค์เองก็ยืนยันในกรามสูตรไ้อย่าเชื่อเพราะการได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมาการกระทํำต่อต่อกันมากหมดนี่ผก็ยังบอกให้เสื่อแต่พวกเธอเพิ่งเข้าไปเห็นนั่นเพิ่งเข้าไปสัมผัสเพิ่งเข้าไปรู้สึกด้วยพวกเธอของเธอเอง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สรางได้บ้านนั่นคนปล่อยเห็นบ่กก็สร้างได้มองนั้ันช่างมันเหลอเด้อขนาดนั้นดิคำสอนพุทธเจ้าละเอียดละอสวยงาม <S 2> <S 2> <S <S มีความไพเราะในเบื้องต้นท่ำกลางและสูงสุดแต่เราต้องค่อยๆไปตามเบื้องต้นส่อนเราถึงทมกลางแล้วถึงสูงสุดของมันเองและในโลกนี้เกิดดับหมดคนไปยึดเอาจริงเ้านี่มันเลยเป็นทโท ไปยึดเอาทิฏฐุปาทานอยากให้เป็นไปดังที่ตัวเองคิดนั่นอัตตาตัวตนเห็นว่าอัตตาวัตถุปาทานกับตัวเองคิดคือเกาสิลลพตุปาทานกับตัวเองคิดคือเกาถ้าต้นคิดแรกที่มันยึดไว้แล้วอันนี้นๆก็น้ำกันเบิดคือเิ่นว่ามักมีอกเปดสัมมาทิฏฐิเอ่อเป็นหัวหน้าถ้าสัมมาทิฏฐิถือตัวเดียวแล้วมักทั้งเจ็ดกัเป็นแต่เพียงผู้เดินตามแค่นั้นเองเนี่ยมันก็คือกันเลยอันนี้ก็คือกัน ้าดับก็ชื่อดับตัญหาย,อยาอยากได้ดังใจนี้ห้าสิคุยการเรื่องการพิมพ์หนังสือคําสอนพุทธเจ้าทีห้าสินํามาสชัยยะหรืามาสายายา่าทรงจำามาเห็ดไว้เป็นตัวอย่างเป็นการสื่อถอดคํา,าสอนของพุทธเจ้าคือการพิมพ์หนังสือนี่รวมแล้วมันก็นอยู่ใน8 0ด0มืนสำหรับผู้ที่ต้องการ สีรรส่รวมก็รวมเข้ามาสึ่าถ้าเงินมันเหลือจากค่าการพิมพ์หนังสือแล้วเขาสิน้ำเงินส่วนที่เหลือนั้นไปใช้ค่าค่าดินถึงเขาตกข้างกับธนาคารเอาไว้แล้วมีอยู่ทั้งเบิดสี่แสนที่เหลืออยู่เงินที่เหลือจากการพิมพ์หนังสือสะเอาไปใส่ชําระคาฉีดดินสงหรือเทอร์นี่สงบอเมเนชําระหนีสงบอเมเป็นหนีสงูงยังดอก หลายคนฟังจริงๆมันบ่ฟังดอกคนแค่อ่านเขาว่าเพื่อชําระค่าทรดีสงฆ์ก็บอกโอ้ยไม่อยากไปดอกวัดนี่เป็นว่าไปเราเป็นหนี้สงสัน็กยามาตีคนยังมึงบ่มากันแล้วกันนาคนคนยังสี่เออพวกกันก่อกวนนั่นนะบอกซ้าไปอีกเลยบอกซ้าไปอีกคนยังสี่บ่มากันแล้วกันนาเลือว่าบัดใดกับมันกับบัคเขาเพื่อกันบัคเขาจักวัดอยี่แล้วประเพีย่์แต่ว่า กแล้วแต่ก็ยังว่าแล้วแต่อยู่จะมากก็ะจะมากดิอะไรจังสะเฮาอยู่โดยลําพังของตัวเหาเองได้เหาบริอาศัยวัตถุสิ่งของได้อ,อนี่มันเป็นคองละเอียดละดอันเบามากนี่เออบ่มีไปเครื่องเกาะเกี้ยวเนียวหลังกับสิ่งใดทั้งสิ้นอยู่โดยลําพังเอออยู่กับความว่างจักวา่ามาพมาก็บ่ไดในเงินดได้ดลแต่คนมาอยู่นี่กัยังสึกได้ตลอดแม่บ่าล่ะ เขาเดินตามมาคมีองค์แปดพูนเขาประเด็นไปเตือนตามปากคนพูน่นบอกทานไปแล้วนี่กูพอเสื้อ,อกูเห็ดตามกูเ,เห็ดไปล่องเบิงนน้งกันหน้าหมายถึงว่าพทธเจเ้าคนแสดงทางให้ให้ข้างรับถูกไปแล้วส่วนเจ้าสียางหรือบเบีางกับปเป็นเรื่องของเจ้าแล้วอันนั้นเล่าเข้ากันยางล่องเบิงกูพอเสือ,อดอกแต่ว่ากูสีเห็ดจกกักเลยบ้านฝดล่องเบิ้งกันหน้าแต่ว่าแบบนีเห็ดแบบนี้แหนละังสั่นแหรอคือคานิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปมาสมาธิ เอ้าทดลองเบังเพื่อนบอกแน่เนื้อยะให้เนื้อทางไปแล้วเขาก็เห็ดไป <S 2> <S 2> อเอามาันเปลี่ยนคือเพื่อนว่าเนี่ยสีเสื้อบ๊เสื้อกัสางได้เปลี่ยนคือเพิ่นวา่าบอกเป็นีนแต่ว่าเขามันลงแล้วมันหลูมันเห็นผลแล้วว่ามันดับไปแบบไหนมันบ่มีความกลัว่าเราหลอนแบบไหนหมายจึงว่าประกาศไปอีกที่หนึ่งว่า <c oughs> เงื่อนที่บริจาคข้ามาในการรวมจ,จัดพิมพ์หนันงสือธรรมะ,ะบททรวัดบททางปัญญา หลายหลายยัง,งนั่นแหละบดผลิตพวนนั้นแหละที่เลือจากส่วนนี้แล้วห้าเสียามาชําระคาฉีดินติดทางในธนาคารผู้ได้สิรวมเม้ากับมา <c oughs> ด้วนแล้วถึงแต่ถ้าเสียาว่าเป็นบุญใหญ,ญ่มันก็นใหญ่ทั้งบิดแต่ว่าจะทถ้ำบุญนี่ขอให้ทํำแบบดับทุกเพราะเปนทำแบบเพิ่มทุกผู้ได้ถ้ำบริจาคมากนั่นะว่า,า,าต้องไปอธิษฐานขอ,อยังเด้อเฮ็ดเอาแต่อยากได้ยังเั้น <c oughs> คือว่า เพราะผลทานที่ข้าพเจ้ากระทำนี่ขอข้าพเจ้าเป็นผู้รู้ธรรมเห็นธรรมระดับทุกข์ในในชาติปัจจุบันนี้เถิดอาจารยบาว่าขอข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิดก็ได้นะได้ขอข้าพเจ้าเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่พระคุณเจ้าองค์นันองนี้ได้บรรลุแล้วเถิดก็เอาเออพราะว่ามันเป็นทางระดับทุกข์เบ็ดเป็นความหมายโดยการระดับทุกข์เบ็ดนั <c oughs> ่นแหละเอาก็